นะครับบางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่า ลำไยแถลำไยไม่ได้ผิดลำไยก็ยอมรับในความผิดที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้คบกันตรงที่ว่าน้องนึกว่าน้องทางนี้ก็บอกว่าน้องเขาก็โสดอะไรเงี้ยทำน้องผู้ชายก็ไปเคลียร์มาแต่มันเหมือนกับว่า เคลียร์ไม่จบเคลียร์ไม่ขาดน้องเขาก็ต้องรักษาสิทธิ์เขา ซึ่งวันนี้มาน้องก็ ดูแววตาแล้วก็ไม่ได้เป็นคนขี้ดื้อนะผมมองว่าแล้วพี่หนุ่มก็ shot feel ผมแบบเนี้ย แล้วผมก็ตั้งใจว่าผมไปรายการเมื่อวานนี้ผมไปอีกรายการใหญ่รายการหนึ่งแล้วถ้าผมไม่มาให้โหนกระแสพี่หนุ่มก็จะ ยังไงกับผมอีกแล้วก็รู้จักกันมานานก็บอกเอาพี่เอาแบบ เอาแบบที่พอพูดได้นะพี่นะผมก็เก็บอารมณ์ที่สุดแล้ว เดี๋ยวก็มา shot feel กันอย่างนี้มันก็ ก็ต้องสุดท้ายคืออ้ายเจ็บก็กลืนต่อไปครับเพราะว่าก่อนผมจะได้หรือสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งผมต้องเจ็บทุกครั้งครับ
สุดท้ายคืออ้ายเจ็บครับ เพลงเข้ากับบรรยากาศคลิปเมื่อครู่พอดี
หากคำว่า ของเราเขียนด้วยกระดาษ ถ้าน้องทำขาด อ้ายคงบ่เจ็บปานใด แต่คำว่า ต้องเขียนลงบนใจอ้าย แล้วให้ทุกอย่างเข้าไป ใจอ้ายเลยเจ็บอีหลี ก้มหน้ามองดิน กลืนกินน้ำแทบแพ้พ่าย หาเข็มเย็บหัวใจ เพื่อมีใครทำหล่นตรงนี้ แกล้งเดินตากฝนเพื่ออำพรางน้ำตาที่มี เป็นหยังคนหน้าตาดี อย่างน้องนี้เป็นคนใจร้าย โอ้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  ใจอ้ายสิขาด เจ็บคักขนาด จนบ่อยากพ้อหน้าไผ มักสาวเป็น ก็ถูกเก็บ ตรงช้ำใจ ตัดผมเลี้ยงสวยยามพาย น้ำตามันไหลคือเก่า อ้ายบ่เคยเรียน วิชาอกหักกศาสตร์ ก็เลยไร้ความสามารถ รับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอันนอน ญ้อนใจอ้ายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคิดฮอดเบาเบาพัดโดนหัวใจก็เจ็บเกินทน โอ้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  ใจอ้ายสิขาด เจ็บคักขนาด จนบ่อยากพ้อหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็น ก็ถูกเกณฑ์เข้าคมช้ำใจ ตัดผมล้างสวยยามไป น้ำตายังไหลคือเก่า อ้ายบ่เคยเรียน วิชาอกหักคศาสตร์ ก็เลยไร้ความสามารถ รับมือกับคำว่าเหงา บ่เป็นอันกินอันนอน ญ้อนใจอ้ายมัวแต่เศร้า แค่ลมความคิดฮอดเบาเบา พัดโดนหัวใจก็เจ็บเกินทน สวัสดีครับ